สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับผมมื้อนี้นะครับมีโอกาสนะครับเดี๋ยวมาส่งลงสีคุณพ่อเฮานะครับ
ครับ
จะเป็นรุ่นสองในหนึ่งนะครับ รุ่นนี้นะครับรุ่นธรรมดานะครับ
ครับ
พ่อแนะนำชื่อผมหน่อยครับว่าพ่ออยู่บ้านไหน
พ่อประหยัดศรีอุ่น
ครับผม
บ้านสงแดง
ครับผม
ตำบลยางหวาย
ครับผม
อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิครับ
ครับผม ครับผม สีเขาแล้วเป็นจังไดแน่พ่อ งามบ่
ก็งามถือว่าถือใจอยู่ครับถือใจครับ
ถือใจอยู่นะพ่อเนาะ เหมาะสำหรับ
เหมาะสำหรับครอบครัว
ครับผมเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮาเนาะ
แบบ ครับเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนำเฮาก็สิบดแก่บดห้ำได้ให้สัตว์เลี้ยงเฮากินได้
ครับผม
นำ
แกบเฮาก็บ่ได้ทิม
ครับผม
มันลงไปน้ำกันน้ำห้ำนะครับ
ครับ
เฮาบ่ได้อันนั้นพร้อมนะครับมื้อนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณพ่อนะครับ ที่ไว้วางใจบริษัทนะครับ
ครับ
ขอบคุณหลายครับพ่อ
ครับผม